ร่วม VVIP โดย ยาน้ำสมุนไพร ผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ต้องบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แค่หน่วยงานเดียว ไม่ใช่แค่องค์กรเดียว ต้องบอกว่าหลายชีวิต หลายหน่วยงาน หลายองค์กร ไม่ว่าจะเป็นกองทัพไทยเอง ไม่ว่าจะเป็นน้องๆทีม
ร่วมกตัญญู
ร่วมกตัญญูมาจากต่างจังหวัดด้วยนะ
บางเลียบ
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
ภูเก็ต
แล้วคนอื่นอีกหน่วยงานอื่น
ใช
ๆ อีกที่เราจะพูดถึงอีกหนึ่งอันก็คือหุ่นยนต์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กู้ชีวิตกู้ภัย
ค่ะ
ในวันนั้นก็ได้มีโอกาสใช้ด้วยทางด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ และหุ่นยนต์ทีมนี้นะคะมาจากทีมที่มีชื่อว่า Bart Lab Rescue จากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ อาจารย์เชิญค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์เดินตามหุ่นยนต์มานะคะ ขออนุญาตแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จักรกฤษสุทธากรค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
โอ้โห อาจารย์ค่ะหุ่นยนต์ตัวนี้มีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ครับก็หุ่นยนต์ในส่วนที่เราพัฒนาเนี่ยเป็นหุ่นยนต์กู้ภัยที่ ไว้ใช้นะครับก็คือหุ่นยนต์จะเข้าไป ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก่อนที่จะมีหน่วยกู้ภัยเข้าไป
เราก็จะเอาหุ่นยนต์เนี่ยเข้าไป survey ก่อนนะคะ
ครับ แล้วตัวหุ่นยนต์เองเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้สามารถจะปีน พื้นที่ซับซ้อนขรุขระซากปรักหักพังนะครับแล้วก็ตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็จะติดตั้งระบบเซ็นเซอร์เรื่องวัดสัญญาณชีพนะครับ
อือฮึ
การวัดการหายใจก็คือคาร์บอนไดออกไซด์
อือฮึ
นะครับแล้วก็เรื่องของ มีวิดีโอมีกล้องมี ลำโพงที่จะสื่อสารกับไมโครโฟนที่ส่งเสียงไปกลับ
ซึ่งอยู่ในตัวหุ่นยนต์นี้หมด
อยู่ในตัวหุ่นยนต์ครับ
อ๋อ
ใช้จริงครั้งแรกเมื่อไหร่คะแล้วก็ผลออกมาเป็นอย่างไรบ้าง
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในเหตุการณ์จริง
ในการช่วย
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ลงค่ะ
เป็นครั้งแรกครับ วันที่เราเข้าไปที่ในเหตุการณ์เนี่ย
ค่ะ
เราไปถึงจริงๆประมาณตีหนึ่งของคืนวันแรกเนี่ยนะครับแล้วก็ ไปแจ้งหน่วยกู้ภัยว่าเรามีเครื่องมือนะถ้าเราสามารถช่วยได้เรายินดี
เรายินดี
ค่ะ
ครับแล้วก็ <coughs> ก็มีโอกาสเกิดขึ้นก็คือ <coughs> ทีมหน่วยกู้ภัยเนี่ยได้เปิดโพรงขึ้นมาโพรงหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งทำให้มีขนาดแล้วก็รูปร่างที่เราน่าจะช่วยได้บ้างนะครับก็คือในจุดตรงนั้นเนี่ยมันมีโพรงแล้วก็อาจจะต้องมีการมุดลงไปค่อนข้าง
เข้าไปได้
ค่ะ
ลึกนะครับแล้วก็เกิดความสงสัยว่าอาจจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ตรงนี้ก็ทางหน่วยกู้ภัยก็เชื่อว่าเรามีเซ็นเซอร์ที่วัดเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
ก็หวังว่าถ้าหุ่นยนต์ลงไป มันจะลงดิ่งลงไปผ่านสลับปูนชั้น 6 ชั้น 5 ชั้น 4 ลงไปแล้วก็และจริงๆหลายๆอย่างที่เราพบในสภาพความจริงก็มีความแตกต่างกับที่เราคาดการณ์นะครับเช่นการแตกของเจ้าวัสดุต่างๆเนี่ยเป็นอุปสรรคมากในการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เหล็กเส้นต่างๆ
เคลื่อนที่ เหล็กเส้นจริงๆ เพราะด้านบนที่สูงๆเนี่ยมันติดจริงๆเรามีสภาพที่เราหุ่นยนต์เราลงไปข้างล่างแล้วก็จะขึ้นกลับมาเนี่ยมีติดเรามีทีมพี่หน่วยกู้ภัยแล้วก็นักศึกษาของเราเนี่ยพยายามจะช่วยกัน
เพื่อ ทั้งคนทั้งหุ่นยนต์ช่วย
ครับ
ด้วย
กันต้องช่วยเราต้องช่วยหุ่นยนต์
ต้องช่วยกัน
ช่วยหุ่นยนต์ด้วย
ด้วย
ด้วยครับก็
ดังนั้นเนี่ยนี่คือการลงพื้นที่จริงนะคะใช้ในสถานที่จริงเนี่ย
ครับ
ทำให้เราเห็นถึงข้อต่างๆที่ต้องนำไปปรับปรุงอีกมากมายมันมีข้อไหนบ้างคะที่เป็นหลักๆคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ คือก็ต้องบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ได้ฟิตกับงานอันนั้น 100% ใช่ไหมครับในงานในลักษณะที่เกิดขึ้นเช่นอาคารถล่มในลักษณะที่เป็นแซนด์วิชแบบนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คงต้องการหุ่นยนต์ที่มีลักษณะรูปร่างแบนไม่ได้ต้องการแขนคนที่ยกสูงขึ้น
อืม
โดยความตั้งใจของหุ่นยนต์ตัวนี้คือวิ่งไปบนพื้นที่ขรุขระได้แต่ไปยืดแขนเพื่อจะดูสภาพหรือว่าสำรวจในรูปร่างลักษณะอื่น
อ๋อ
อ๋อนี่
ไอ้นี่ไปดูระเบิดของ
ๆนะครับ
EOD ได้ถ้าลงไปภาคใต้อ่ะ
จริงๆถ้าไปพัฒนาทางด้านนั้นก็เป็นไปได้
คือวัตถุประสงค์หลักในการทำมันขึ้นมาครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรกครับเพราะฉะนั้น
แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอาจารย์ว่าไหมกลับกลายเป็นว่าครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของอนาคตต่อไปงั้นแสดง
ครับ ใช่ครับ
หลากหลาย
ว่าครั้งนี้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาอาจารย์เริ่มรู้แล้วว่าในครั้งต่อไปเราจะต้องออกแบบแบบ
มันต้องทำอะไร
ครับ
ไหน
ครับ
นะคะ
ครับ
ถ้างั้นเราไปดูกันไหมไปดูเราจะจำลองภาพเหตุการณ์ของการช่วยเหลือความสามารถของหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปให้เราได้เห็นกันตรงนี้ยังไงบ้างเชิญเลยนะคะน้องๆเชิญเลยนะคะ
ยังช้าอยู่เนอะ
อืมใช่ แต่หุ่นยนต์พวกนี้มันไม่ต้องการความเร็ว
เหรอ
มันแค่ต้องการความคล่องตัว
อ๋อ
ในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือหักหลบมุม
อันนี้เราลองดูนะคะว่าความสามารถของหุ่นยนต์เนี่ยจะเข้าไปในข้างในได้ ในตัวหุ่นยนต์เองเมื่อกี้อาจารย์บอกเขามีเซ็นเซอร์สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าคนที่อยู่ในนั้นมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้วแล้วมีกล้องเข้าไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
คือส่งภาพลิงก์กันกับผู้คนที่อยู่ด้าน
ครับ
ใช่
นอกนะคะ
ครับมีผู้ควบคุม
อืมใช่
มันจะเข้าไปได้สูงไปด้วย
ใช่
อ๋อนี่เขาสามารถถึงจุดได้เลยนะคะอันนี้ถึงจุดแล้วก็มอง
แล้วก็มอง
คือการ
สามารถตรวจสอบงั้นแสดงว่าตรงทางด้านนี้เนี่ยตรงจอรับภาพเนี่ยเขาก็จะเห็นทั้งหมดนี่ไงคะเอ้ยเจ๋งเลยอะเข้าไปในซอกเล็กๆก็จะเห็นว่าในขณะนี้เนี่ยมีคนอยู่
วัดต่าง
ว้าอย่างนี้พูดแต่เจ็บไม่เหมือนเจ๊คิมไปนอนดีกว่า
ข้างในนะ
อันนั้นไม่ต้องช่วยแล้วน่าจะตายมาแล้ว3
นี่
วัน
เราจะรู้ได้ไงคะอาจารย์คะมันจะส่งสัญญาณได้ไงว่าคนนั้นเนี่ยมีชีวิต
คนนี้ตายหรืออยู่
ครับ
หรือไม่มีชีวิตแล้ว
สัญญาณชีพ
จริงๆจะมีในส่วนตัววัดอุณหภูมินะครับที่จะบอกความแตกต่าง
เราจะดูจากตรงไหน อ๋อ
แล้วก็ในเรื่องของ วัดว่าคาร์บอนไดออกไซด์ในสภาพแวดล้อมตรงนั้นเนี่ยคือถ้าคนหายใจเนี่ยมันจะมี
อ๋อ
มันจะมี
คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
อ๋อนี่ไง
มีการกระเพื่อมของกราฟ
มีอุณหภูมิ
อันนี้อุณหภูมิของ
ใช่ไหมครับ
CO2
ร่างกายไม่ใช่
ใช่ไม่อันนี้ถ้าสมมติ
คาร์บอนไดออกไซด์
เป็น พื้นที่ที่ธรรมดาไม่มีไม่22องศาใช่ไหมครับ
ภายใน คือแอร์เราเปิด 22 23
ใช่ครับ
อ๋
องศา
ถ้าสมมติมาเจอคนปุ๊บมันก็จะ
อ มันก็จะเพิ่ม
ขึ้นมาใช่ครับ
ขึ้น
ใช่เพราะว่าความร้อนจากร่างกาย
มีความร้อนขึ้นมา
เราก็จะสามารถที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยมีโอกาสเจอสิ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราใช้ไมโครโฟนในการ
มีชีวิต
มี
พูดคุยสื่อสารกับทางด้านนอกได้ใช่ไหมคะ
มีไมโครโฟนด้วยครับ ใช่ครับ
ถ้างั้นเราก็คงจะต้องฝากความหวังไว้กับทีมนี้ทีมน้องๆแล้วก็ทีมของอาจารย์เพราะว่าในอนาคตต่อไป
ครับ
ครับ
มีการพัฒนาไปเรื่อยๆเราก็จะมีเครื่องมือที่จะช่วยชีวิตกู้ภัยได้อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือหุ่นยนต์ของอาจารย์เองล่ะคะจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันทำให้พวกเราได้กลับไปประชุม
ครับ ครับ
แล้วก็สรุปออกมาได้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ส่วนที่สำคัญที่สุดคือเราได้มีโอกาสได้พบกันหน่วยกู้ภัยจริงที่จะมีโอกาสได้ใช้งานหุ่นยนต์นี้จริงๆนะครับแล้วก็หวังไว้อย่างยิ่งนะครับว่าเราจะสามารถได้มีโอกาสได้พัฒนาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้มีความร่วมมือที่จะมาทำงานร่วมกันนะครับหรือว่ามีการฝึกอบรมหรือ
ค่ะ
ครับ
อย่างไรเนี่ยทางเราก็พร้อมที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมครับ
ครับ
อืม
ยินดีมากครับต่อไปนี้เราจะต้องทำอะไรที่ร่วมกันอย่างจริงจัง
ใช่
การร่วมมือกันแล้วก็มีศรัทธานะคะ
ใช่
ทั้งสองสิ่งนะคะขอบคุณคุณฝันดีฝันเด่นนะคะ
ใช่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์ด้วยเช่นเดียวกันอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณทีมงานบาร์แลบเรสคิวจากมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะเก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวกลับไปทำกันบ้านต่อนะคะต้องบอกว่าขอแสดงความชื่นชมในทุกหน่วยงานทุกองค์กรทุกชีวิตที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือกับเหตุการณ์ครั้งนี้เราเชื่อว่าถ้าหากว่าเราจะทำอะไรก็ตามถ้าเกิดจากความรักเหมือนที่ฝันดีฝันเด่นบอกแล้วเนี่ยเกิดจากความรับผิดชอบแล้วเหตุการณ์แบบนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกเลยค่ะและเราก็ขอให้มันเป็นเช่นนั้น
ถ้าลูกค้าเองเนี่ยเดินทางไปเที่ยวค่ะที่เกาะแห่งหนึ่ง น่าจะสโตรก
เส้นเลือดในสมองแตก
ใช่ค่ะ ทีมงานติดต่อสวพติดต่อเรือมารับ
ค่ะ
แล้วก็มาเข้าโรงพยาบาลได้ทัน ไม่ว่าเราจะมีเทคโนโลยีดีอย่างไรดิฉันให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องบุคลากร เราก็จะใช้ชื่อว่าเขาเป็นกูรูประจำ unit ต่างๆ